สวัสดีค่ะ เพื่อนพาขับ 4 wheel drive ลุยป่าของเพื่อนค่ะ มีเนื้อที่ 57 เอเคอร์ เขาซื้อไว้เพื่อตัดไม้ไปใส่เตาผิง แล้วก็เพื่อให้สัตว์อยู่อาศัยและเพื่อไม่ให้คนเข้ามาซื้อสำหรับปลูกสิ่งก่อสร้างค่ะ นั่นคือจุดประสงค์ เพื่อนบอกว่าช่วงหน้าเห็ดเนี่ย เห็ดตามพื้นน่ะจะเยอะ แต่เผอิญฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่าเห็ดอะไรเป็นเห็ดอะไร เพราะเขาแทบจะไม่กินเห็ด ตอนนี้จะมองหาตอที่เคยเจอเห็ดที่ป้าเข้าใจว่าเป็นหลินจือ รู้สึกว่าจะไม่เจอค่ะ เพราะมัน 20 ปีแล้วที่เจอ ส่วนผักกูดที่อยู่ตามพื้นนี่กินได้นะคะ Four wheel drive เนี่ยต้องขับเก่งจริงถึงจะขับได้ เพราะว่าป่ามันเป็นลุ่มๆดอนๆ เป็นธารน้ำบ้าง เป็นขี้โคลนบ้างนะ เป็นก้อนหินต่างๆมากมาย ต้องขับเก่งจริงถึงจะขับได้ค่ะ อุ๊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 ป้ากลัวเขาชนต้นไม้ มัน 20 ปีแล้ว มันก็เลยมองไม่เห็นหรอกค่ะ เห็ดที่อยู่บนตอที่ว่านั้นน่ะ แค่ 5 ปีก็ไม่เห็นแล้ว มันคงผุร่วงไปหมด ต้องขอโทษนะคะ อาจจะไม่อาจจะละ ต้องเวียนหัวแน่ๆ เพราะว่าป้าใช้มือจับโทรศัพท์ เพราะไม่รู้เขาไม่ได้บอกว่าจะพาลุยป่า ป้าก็ถือโทรศัพท์ออกมาไลฟ์อยู่ข้างนอก I think you looking for something.
Yeah, I think. Remember we were here before?
Oh yeah. อ๋อ เขาอาจจะโค่นแล้วก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นเห็ดอันนี้แหละ มันจะมีอยู่8ดอก ตออาจจะโค่น เป็นสีน้ำตาลสวยมากค่ะ มัน20 ปีแล้ว มันก็เลยไม่เห็น นี่ค่ะดอกเนี่ย นี่ นี่ เป็นเห็ดเท้าช้าง What's that?
Little baby toad.
โอ้ย ลูกคางคกอีกแล้ว I think not toad, that frog.
Yeah, he's dark.
Yeah. ไม่อยากจะเหยียบเขา มันเป็นลูกคางคก ยิ่งเดินยิ่งเหยียบ มันไม่มีแล้วล่ะค่ะ มันไม่มีแล้ว ฮะ
Oh, baby oak.
Baby oak.
Yeah.
Yes. Yes.
Baby oak.
Red oak, green oak.
Probably red. That's nice.
Yes. Colin, this ash like ash.
Oh,
A S H.
it could be ash.
Ash. Yeah. ไม่เห็น ไม่เห็นจริงๆค่ะ ตอที่ แต่ป้าจำได้ตอนนั้นนะคะอยู่ติดทาง ไม่มี ไม่มี ธารน้ำ ไม่มีปลานะ ธารน้ำ เสียดายจัง คือมันหลายปีมาแล้ว เห็ดถ้ำมันเป็นเห็ดที่มันเกิดอยู่บนตอ พอนานๆปีมามันผุได้ค่ะ มันผุ ป้าว่าตอนนั้นอาจจะล้มแล้ว เพราะว่ามันโถ20 ปีแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ที่เห็ดจะยังอยู่บนตอนั้น ไม่มี อาจจะไม่ใช่20 ปี อาจจะเกือบ20 ปีค่ะ เต็มไปด้วยสน
Something here.
โอ้ yeah, some there, yeah, one here. นี่ อันนี้ก็เห็ดนะคะ มันจะเป็นเห็ดแบบพวกกระถินพิมานค่ะ ส่วนอีกดอกหนึ่งจะอยู่ตรงนู้น หรือจะเรียกว่าของก็ได้ ตรงนี้ โอ้แก่มากค่ะ ดูสิ พอแก่เขาก็จะอยู่สภาพแบบนี้ ตอนหลังป้าจะเรียกว่าเห็ดเท้าช้าง ป้าเคยเห็นคนจีนขายอยู่ที่ไชน่าทาวน์เขาบอกว่าเอาไปต้มน้ำดื่ม นี่เป็นก้านของต้นเบิร์ชไม่เห็น เขากองอุตส่าห์พามาดู ป้าละเกรงใจ <laughs> Yes, yeah, mushroom. Colin, don't break him.
Yeah.
Yeah,
No oak. <laughs>
yeah, oak.
ฝรั่งเวลาเขาจับ อะไร
Yeah, see the dark?
Yes, that mushroom. อันนั้นเป็นเห็ดที่เมื่อก่อนป้าจะเรียกว่าเห็ดเกือกม้า ตอนหลังเปลี่ยนเรียกว่าเห็ดเท้าช้าง ถ้าไม่มีใครไปดึงก่อนเนี่ยไม่เน่านะ อย่างดอกนั้นก็ไม่เน่านะคะนั่นน่ะ นี่แหละค่ะ four wheel drive โคตรทนเลย ป้าต้องใช้คำว่าโคตรทน มันโคตรลุย <laughs> โห nice four wheel drive, but not dead tree.
No, not yet. The winter knocked them over.
Uh-huh. Ah. Colin, if you see oak corn,
Acorns, yeah. None here.
Why you
Not yet.
didn't pick and
Larry did years ago.
but
Yeah, when we first bought the place in 1995, he did that. But it takes the
oh, 1995, how many years?
95 to 205 to 215.
<gasps>
That's going to be almost 40 years ago next year.
Ooh.
Yeah.
Oh.
Yeah, I think that's why we have just the five, because the deer eat acorns.
Yeah.
So
Oh.
if one grows, you're lucky.
Uh-huh. Dear fire, dear fire.
That's why I watch
Yes.
and I come up and I'll clean all the way around that so that it will grow.
Yes.
I'm trying to,
I hope it grow because sun.
yeah.
I saw sun.
I'll have to come in here and clean it, but
Yeah.
you just don't know where they're at until you get out and look.
Oh. วันหลังป้าจะเก็บลูกโอ๊กมาให้เขาเยอะๆ เขาบอกเอามาโรยก็เยอะแต่ว่ากวางกิน กวางกินลูกโอ๊กฮะตรงนี้ ลุย ป้ากลัวกลัว เขาพานั่งทีไรป้ากลัว ไม่ใช่ป้าไม่กลัวนะ <laughs> โอ้เขาซื้อไว้40กว่าปีแล้วนะเนี่ย ตั้งแต่ลูกชายเขาเล็กๆ มีลูกสองคน ผู้หญิงกับ ผู้ชาย
Same brook.
Yes.
That's the same brook. Look how pretty when the sun comes in.
อ่าฮะ
You can see how clear the water is.
Yeah, clear water, clear.
Yes.
น้ำใสใส That not bird.
Yes, that's a birch.
Bird.
Yes, birch.
Birch.
Yeah.
อืม
Those are birch.
Yes.
พ่อเขาก็มีป่า แต่เขาขายหลังจากพ่อเขาตาย เขาก็ขายแล้วก็แบ่งเงินกัน
Birch. See?
Yes, but the gray one you said not, no, not birch.
Yep. Poplar. I'll show you.
This one look like gray.
Yeah.
เออ
It's just because they age
อ่าฮะ
and in the shade it's not as white.
Yes. That black cherry.
Yes.
Yeah. เห็ดที่เกิดที่ต้นเชอรี่ดำห้ามเก็บ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดอะไรก็ตาม ดอกสวยแค่ไหนก็ตาม เพราะว่ามันจะมีพิษ มันแปลกประหลาดมากค่ะ แม้กระทั่งต้นสนนะคะ ฝรั่งบางคนจะไม่เก็บเห็ดจากต้นสน
Oh, now I see. Look at there's a
What's that?
those are
Huh? What is this?
they're little nuts.
Yeah.
Hazel, not hazel.
Huh?
Not,
That nut?
not yeah, they're a nut.
Hazel.
What is that?
เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ว้าว
Not a beech nut.
Hazel hazelnut.
I think a hazelnut.
เนี่ยค่ะ มันมีลูกอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย นี่
Yeah.
เอ๊ะ แต่ป้าว่า hazel มันใบใหญ่กว่านี้นะ ว้าว
Nice.
Fly.
Yeah.
I hate fly.
Yeah.
I hate deer fly.
Yeah. We all do. <laughs>
<laughs> Because I heard someone said deer fly the same as pig.
Oh, yeah.
Dangerous the same as pig.
Yep.
อันนี้เป็นเสาไฟแรงสูง อู้ดูลูกแดงๆอ่ะ แต่มันกินไม่ โอ้ butterfly.
Yeah.
Four wheel drive นี่มันลุยน่าดูเลย แต่ป้าคงขับไม่ได้ค่ะ Colin, four wheel drive easy for drive.
What?
Mean if I think I can drive four wheel drive.
Drive? Oh yeah.
I cannot.
Oh
Not easy.
yeah.
Eileen, she can.
No.
<laughs>
Now this is a June berry.
Where? อ๋อ Yes, I know that. I use, yes.
Those you can eat.
Sweet and
Sweet.
Yeah.
Yeah.
เป็นลูกไม้นกเออป้าเคยกิน Yes.
Almost.
อ๋อ June berry.
Yeah, they're almost past their season.
In New York City ก่อน
Yeah. They're almost past their season.
Yes. มันเป็นลูกไม้นก นกชอบกิน
Now that's a gray birch.
Yeah, that one gray.
Gray birch. Yeah, and white birch.
อ่าฮะ
See the two kinds.
Yes. ต้น birch เนี่ยมันสวยจริง ๆ ค่ะ สวยมาก ต้นนั้นสีขาว ต้นนี้สีเทา เป็น birch เทากับ birch ขาว ว้าย ไอ้แมลงวันกวางมันกัดนิ้วก้อยป้า ดีนะมันยังไม่ดูดเลือดค่ะ มันกำลังหาที่ที่มันจะดูดเลือด โอ้โห Nice, nice and clear water. <laughs> ออกมาจากป่าแล้วค่ะ ออกมาจากป่าเข้าบ้าน ไอ้แมลงวันกวางมันก็ยังตามมาอยู่ มันก็ยังตามค่ะ เมื่อกี้ เพื่อนผู้ชายบอกว่า พอหลังจากกินพิซซ่าเสร็จแล้วเขาบอกว่า กินเค้กไหมป้าบอกไม่ กินพายฟักทองไหมบอกไม่ ฉันไม่ชอบกินพายฟักทองเขาบอก ไม่ลองบ้างเหรอฉันทำมันอร่อยโอ้ฉันไม่ลอง เพราะฉันไม่ลืมว่าพายฟักทองไม่เคยมีความอร่อยสำหรับฉัน ต่อให้ใครบอกว่าเขาทำอร่อยป้าก็ไม่กิน เพราะว่ามันป้าไม่ชอบ ป้าชอบกินฟักทองแต่ไม่ชอบกินพาย Waterfall, little waterfall.
Yeah.
Korean. ว้าว <laughs> มีน้ำตกด้วยนะนั่นน่ะ And birch.
Last fall,
โอ
and over the winter, we had so much rain.
้ ย
None of these rocks were here.
อ๋อ
That all was washed off the mountain. And the brook is supposed to be over here.
Where the rock come? Where the rock from?
From the mountain,
ฮะ
from above.
ฮะ
See, that's not supposed to be there.
Yes. ไม่ น่าเชื่อ
See this? See how the water
Oh, yes.
took all of this away?
Yeah, yes. อืม ว้า ว
The brook is supposed to be here.
อ่าฮะ Yes.
But it has to make a new path.
อ๋อ
And it was just narrow. And it washed all of this away.
Yes. Yes. แต่ไม่มีตัวปลา แต่น้ำมันจะเย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ส่วนไม่น่าเชื่อว่าหินเนี่ย มันไหลมาจากภูเขา from the mountain.